สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเรียกคุณแม่เนาะ
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่นะอ่าคุณแม่ชื่ออะไรครับ
ค่ะ คุณแม่รุ่นแม่ ชื่อลัดดาจิโรน
คุณแม่รัตดานะครับ คุณพ่อครับ
วอนครับ
คุณพ่อวรคุณพี่ครับ
ครับ
บุญถนัดครับ
คุณพี่บุญถนัดนะครับ
ครับ
คุณพี่บุญถนัดเราอยู่กันที่ไหนครับ ตรงนี้
ตรงตรงนี้
เนี่ยบ้านเลขที่ อเออ
บ้านเลขที่ยังยังไม่ได้นะครับอยู่เติม
อ่าไม่ไม่ก็คืออำเภอตำบล
ไอ้ตำบลบ้านหมู่บ้านสบกำ
หมู่บ้านสะโบกรรม
ตำบลหนองข้าโมง
ตำบลหนองท่าโมง
อำเภอด่านช้างครับ
อำเภอด่านช้าง
จังหวัดสุพรรณบุรี
จังหวัดสุพรรณบุรี
ครับผม
นะครับ ถ้าลูกค้าอยู่ละแวกนี้อยากจะมาชมก็
ยินดี
มาชมได้นะครับ
ใช่ครับ
ยินดี
ได้ยินดี
ครับ
ยินดีค่ะ
นะครับ อ่าคุณแม่ปกติแล้วเราอยู่กันที่ไหนครับ คุณแม่
อยู่ที่อเมริกาค่ะ
อยู่ที่อเมริกานะครับ
ค่ะ
ไปยังไงมายังไงถึงได้สั่งบ้านของทางโชคประยูนครับ เราพี่ไหวฟังนิดนึง
ก็ ก็ดูในยูทูบอะค่ะ ก็ดู
ดูใน YouTube
ศ ศึกษาดูก่อนไปเรื่อย
ครับ
ๆ แล้วก็เลยมาสะดุด
ครับ
เอ่อ สะดุดที่คุณประยูร
ของโชคประยูนครับ
อะฮะเพราะว่าพออีตอนส่งมอบ
ครับ
งานให้ลูกค้า
ครับ
พูดในแบบว่าเราฟังแล้วในด้านเหมือนศีลธรรมอะ
เมื่อถึงนั้น
เออ คุ เออ มีคุณธรรมน่ะเราก็เลยตัดสินใจเลย
มีคุณธรรม อืม
เนี่ยเลยตัดสินใจ
ครับ
ก็เลยบอกน้องชาย
ครับ
แล้วน้องชายก็ติดต่อ
อ๋อ
แล้วก็ไปดูที่ ที่บ้านคุณประยูรอืม
ที่โรงงานครับ
ของจริง
ของจริงก็
โอเค ฟันธงเลย เอาเลยค่ะ
ฟันธงเลยนะครับตอนนั้นพี่พี่ถนัดไปที่
ก็ดีค่ะ
ก็โรงงานครับกันทะลัก
โรงงานเลย นะครับที่ที่ไหนครับ
กันทะลักครับ
กันทะลักจังหวัดศรีสะเกษเนาะ
ครับ ศรีสะเกษครับครับไปดูงานหน้างงหน้างานโอเคสวย
อ๋อก็ มีจริงไหมครับมีโรงงานจริงไหมครับ
จริง เรื่องจริงเรื่องจริงครับ
ฝากทางทางลูกค้าหน่อยครับ
ครับ ครับ เออที่โชคประยูรเอ่ออะไรนะ
บ้านไม้เรือนไทย
บ้านไม้เรือนไทย
ครับ
มีคุณภาพแน่นอนครับสวยงาม
ครับ สวยงาม
ครับ ไปดูแล้ว โอเค
ของจริง
ครับ แล้วก็มีโรงงานมีทีมช่างทำที่โน่นจริง
สเต็ป มี ท่านท่าน จริงครับมีทั้งหมดมีสามสาขานะครับโชคประยูรเนี่ยครับ
นะครับ ครับ
บ้านเรือนไทยนะครับสนใจ
แล้วก็หลายหลายทีมช่าง
ครับหลายทีมช่างสนใครสนใจเชิญนะครับ
เสือครับ ครับ
คุณภาพดีครับ ไม้แน่นอนครับ
โอเคครับผม
ครับครับ
อันนี้เขาไปถึงโรงงาน
ค่ะค่ะ
นะครับแต่ของเรานี่คือดูที่อเมริกาเลย
ค่ะ ดูจากยูทูบ
แล้วก็ตัดสินใจ
ตัดสินใจเพราะคำพูดนี่แหละเลยเออ
ตัดสินใจเลย นะครับก็คืออ่าดูแล้วเหมือนเหมือนกับว่าดูหลายๆเจ้า
โอ๊ย ดูหลายมากเลย
ครับ
ก็เป็นปีอะดูแล้วอืม
เป็นปีเนาะนะครับอืม
ก็เลยตัดสินใจ
ตัดสินใจได้
แต่มาตัดสินใจของโชคประยูรนะครับ
อืม
ก็อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นความรู้สึกเนาะนะครับ
ครับ
ของของคุณแม่ว่าเออโชคประยูรนี่น่าจะมีความมาตรฐานพอ
พอเลย
นะครับ
ถูกใจ
ถูกใจไหม
ถูกใจไม่ผิดหวังจริงๆอืม
ครับผม แล้วช่างเป็นไงบ้างครับ ตามที่ทีมงาน
ช่างดีน่ารัก
อืมเขาน่าคุย
ทำงานดีไหมครับ
น่ารักมีโอ้โฮ
ทำงานดีดีครับ
โอเค
ดีครับใช้ได้
โอ้โฮเชื่อ
นะครับ
ครับสุภาพเรียบร้อยดีครับ
ใจได้เลยก็คือเขาไม่ได้หยุดเลยอะ
ครับ
ครับครับ
ทำ
ครับ
ช่าง
น่ารัก เราก็มาให้กำลังใจทุกวัน
เนอะ
แต่ตอนเย็นก็กลับไปนอนบ้าน
เห็นว่าซื้อซื้อของซื้ออะไรมาให้กินด้วยเนอะ
ยินดีต้องทำสิ ต้องให้
อือฮึ
เขาให้ความสุขเราอะ
นะครับ เราก็ตอบแทนเขา
อืม เราก็ตอบแทนไม่มีโอกาส
ด้วยเครื่องดื่มบ้าง
แน่นอน แต่เราไม่ให้ดื่มมากเดี๋ยวเสียงาน
ถูกต้อง
แต่ตอนเช้าตื่นเติดแล้วไม่ได้เลย
ถูกต้องครับถูกต้อง
ให้พอสมมาสมควรอะเรื่องดื่มอะ
สมควร นะครับ อันนี้ก็เป็นคำจากปากของทางคุณลูกค้าคุณแม่เนาะแล้วก็พี่ถนัดเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ เราไม่ได้เตรียมกันนะครับ
เอยไม่เลย
ไม่ไม่
ไม่ได้เป็นนายหน้านะครับ
โนไม่เป็นไม่เป็น
อันนี้คือความความจริงจริง
ครับ
ความรู้สึก
นะครับความเป็นจริงก็คือความ
ครับครับ
ความรู้สึกจริง
รู้สึกนะครับ
ครับ
ถ้าลูกค้าที่ยังลังเลอยู่นะครับ ในการตัดสินใจซื้อบ้านสักหลังหนึ่งหรือว่าสร้างบ้านนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นบ้านที่สร้างเอง หรือว่าบ้านนอกดาวน์
ครับ
เราก็พิจารณานิดนึงนะครับ ในการสร้างในการซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านนอกดาวน์ไม่ใช่ว่าเป็นบ้านนอกดาวน์แล้วซื้อเอาเลยนะครับ บางทีมันอาจจะไม่ได้ฝังเสาหรือว่าแข็งแรงอย่างนี้ก็ได้
ๆนี่ดีดี
นะครับอาจจะเป็นเหมือนเหมือนที่เป็นข่าวก็ได้นะครับ
อืมครับ
กับสองถ้าเราจะจ้างช่างก็ไหนจะต้องวิ่งซื้อของซื้ออุปกรณ์ คุยกับช่างแล้วบางทีอาจจะไม่รู้เรื่องอีก ทะเลาะกันอีกก็มี หลายหลายหลายเคสนะครับ
ใช่
ครับ
หลายหลายประเด็นนะครับ ก็ฝากนะครับของคุณลูกค้าท่านใดที่ยังอยากจะได้บ้านนะครับ ติดต่อมาทางคุณแม่ก็ได้เนาะนะครับฝากคุณถนัดนิดนึงอ่ะ
บุญสมัครอะไรกันบุญถนัดเขา
ครับ ครับ
คือฝากฝากเบอร์โทรนิดนึงครับเผื่อเขาอยากจะ
อยู่ ติดกับเราไหม
เอ่อใครอยากจะชมเบอร์โทรนี้นะ
ชม
ศูนย์ของผมเนี่ยนะ
อ่าของคุณบุญถนัดนะครับ
อ่าศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หกหกแปด
หกหกแปด
หกเจ็ดหนึ่งเจ็ดครับ
หกเจ็ดหนึ่งเจ็ด
ครับ
ตำบลหนองมะค่าโมง
คุณข้าโมงอำเภอด่านช้าง
อำเภอด่านช้าง
จังหวัดสุพรรณบุรี
จังหวัดสุพรรณบุรี
ครับผมเชิญครับ
นะครับโทรติดต่อมาได้เลย
ได้เลยครับ
นะครับหลังจาก
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแนะนำให้
นี้ก็จะเป็นเป็นเอเย่นต์อีกที่หนึ่ง
ครับ ครับ
เป็นนายหน้าอีกที่หนึ่ง
ไม่ค่ะอยากให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกันไม่เอยงเอเย่นหรอกก็
อ๋อครับ
ครับ
ยินดีค่ะ
อืมเขาเรียกว่าบอก
ครับ
ยินดี
ต่อ
บอกต่อให้ทุกคนมีความสุข
อืม ครับ
อย่างอื่นไม่ไม่นั่นหรอก
อ่าก็คือบอกต่อเหมือน
ยินดีค่ะบอกต่อ
เหมือนพี่บุญเรืองจ่าบุญเรืองเนาะที่เราเห็นกันเนาะเขาเขาก็บอกต่อ
ค่ะ ถ้าถูกใจพอเห็นก็
อ่าก็บอกต่อ <laughs> นะครับ
เออ
โอเค ขอบคุณมากคัรับขอบคุณ
คร บขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
มากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
โอเค
นี่ก็เร็วใจ